สวัสดีค่ะ พบกับเซลมินนี่แล้วนะคะ วันนี้มินนี่พามาชมเจ้าพระเอกเลย วันนี้หล่อมากนะคะ ด้านหลังหลังของเรานะคะ เป็นรุ่น ดี บี แอล xls นะคะ ราคาน้องเขานะคะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้มินนี่พาไปชมค่ะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรบ้างนะคะ เรามาชมด้านหน้านะคะ ลูกค้าใส่ชุด Raptor นะคะ หล่อเท่มากเลยนะคะ มีคำว่า FORD ขนาดใหญ่นะคะ สีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟสีเหลืองด้านข้างหน้านะคะสามจุดตรงนี้นะคะ เสริมหล่อให้กับเจ้าตัว xls คันนี้ด้วยนะคะ นี่เลยหล่อใช่ไหมคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะคะ เป็นอะคริลิกนะคะ สีแดงนะคะ คือลูกค้า request มาเองนะคะ ว่าอยากได้แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดให้กับลูกค้านะคะ ส่วนนะคะลูกค้าก็เสริมหล่อให้กับเจ้าดวงตาของเขานะคะ คือใส่ครอบไฟหน้านะคะ ให้กับเจ้าดวงตาของเขานะคะ นี่เลยค่ะหล่อใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ แล้วตรงข้างบนนะคะ ก็เป็นสกรูปนะคะ ลูกค้าอยากใส่นะคะ ก็เสริมความหล่อไปอีกแบบนะคะ ลูกค้าตับเป็นดำเงาดำเงาตัดแดงนะคะ ก็ดูหล่อหล่อเท่นะคะ รุ่นนี้นะคะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยนะคะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลยนะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ เครื่อง สองพัน นะคะ เดี๋ยวมินนี่พาชมด้านข้างนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นทรงของเจ้าตัว Raptor เลยนะคะ หล่อเท่มากเลยนะคะ ลูกค้านะคะได้มีการอยากเปลี่ยนยางนะคะ ลายล้อแม็กนะคะ เป็นแบบ เขาเรียกยังไงอะ ดำเงานะคะ ลายล้อแม็กนะคะ ก็ขนาดยางนะคะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะคะทับ ห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ลูกค้าอยากได้อย่างนี้นะคะ จัดหล่อจัดเต็มให้ได้จากที่ลูกค้าขอเลยนะคะ ค่ะ แล้วเรามาดูด้านบนนะคะ ลูกค้าได้มีการใส่ราวหลังคานะคะ ด้านบนนะคะ นี่เลย ค่ะ เรามาชมล้อแม็กกันนะคะ ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนลายล้อแม็กนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ยางนะคะก็เป็นยางขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ขนาดหน้ายางนะคะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วเลยรุ่นนี้นะคะ หล่อเท่มากเลยนะคะ เสริมหล่อให้กับเจ้าตัว กระบะสี่ประตูคันนี้แน่นอนค่ะ ค่ะ แล้วมาดูด้านบนนะคะ ลูกค้าได้มีการใส่เจ้าตัวโรเอ้ยราวหลังคานะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อใส่สัมภาระนะคะ นี่เลยเรามาดูด้านข้างเลยดีกว่า ลูกค้าได้มีการติดสติกเกอร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นรูปม้านะคะ หล่อมากเลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อจริงๆ อยากให้พี่ๆคนไหนที่ กำลังมองหารถอยู่นะคะ สามารถมาดูได้เลยค่ะตัวจริงนะคะ หล่อมากหล่อมาก เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันเลยนะคะ ว่าลูกค้ามีการแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ลูกค้าได้มีใส่นะคะ เจ้าตัว roll bar นะคะ ยี่ห้อ Outlander นะคะ เป็นทรงปืนนะคะ รุ่นนี้นะคะ หนูบอกเลยว่าเสริมหล่อให้กับเจ้าตัวนี้มากจริงๆค่ะ และยังมีไฟนะคะ ด้านหลังให้เราด้วยนะคะ เวลาที่เราถอยถอยหลังนะคะ หรือถอยเจาะถอยหลังดีกว่าอ่ะมีไฟด้านหลังให้เราด้วยนะคะค่ะ แล้วก็มีการใส่เสริมหล่อให้ด้านหลังค่ะ ก็คือเจ้าตัวท่อไฟท้ายนะคะ ด้านหลังให้กับ เจ้าตัว xls ด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ยังมีตัวครอบนะคะ ฝาท้ายนะคะ ที่ ตัดแดงนะคะ แดงแดงกับดำด้านนะคะ ให้กับเจ้าท้ายกระบะนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวอะคริลิกด้านหลังให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบคันนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะ ลูกค้าได้มีการแต่งนะคะหล่อแค่ไหนนะคะ เป็นไงบ้างคะ ชมรอบคันหล่อใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะคะก็ลูกค้านะคะ ถ้าอยากสนใจนะคะมินนี่มีแคมเปญนะคะ หลากหลายแคมเปญเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งแบบเหมือนคันนี้นะคะมินนี่ก็จัดเต็มให้ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากดูเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มินนี่ก็ให้ถึงศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ห้า ปีเลยนะคะ นานถึง ห้า ปีเลยนะคะ หรือว่าดูเป็นส่วนลดนะคะมินนี่ให้ก็ให้สูงสุดถึง สองแสน บาทเลยนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจนะคะทักหามินนี่ได้นะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย